มาอ่านแบบฝึกอ่านนะคะหน้าที่หนึ่งสระอะไรคะหน้าที่หนึ่ง อ่านเป็นคำพร้อมกันหนึ่งสองสามกา นะ กา ระ ปะ ดา บะ สะ กระ มะ ระ นะ คะ สะ คา กระต่าย คะ ลี สา ลี ไม้ ละกอโอเก่งมากทีนี้คุณครูจะ สุ่มแล้วครูจะถามอ่ะคำที่หนึ่งอ่านว่า เออก็อากาคำที่สองค่ะ
นออะนะ
นออ่านนะ
ตออะตะ
ตออาตา
มอ
อะ
อะมะ
มะ
ขอคะ
พออะคะ
ปะ
ปะ
จะ
จะ
อะ
อะ
ระ
ระ
ยะ
ยะโอเคเก่งมากค่ะ
คะ
คะ ตอ
ตอ อะ ตะ
โอเคค่ะ
ดะ อะตะ
ดะ
บะ
บะโอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากเลยค่ะ อาบุญเอ้ย ถามอะไรตอบได้ A E ยคือสระ อันนี้สระอะไรคะ อันนี้คือสระสระ เอ เขาเรียกว่าสระ นี่คือสระ เอาวอแหวนมาใส่ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้งปรบมือห้าครั้ง ทีนี้คุณครูจะถามเป็นคำ สระเอีย ประสมกับปอปลาอ่านว่าเอียเก่งมากสระเอียประสมกับบอใบไม้อ่านว่าเอีย สระเอียประสมกับดอเด็กอ่านว่า ดอเด็กอ่านว่าเดีย โอเคเก่งมาก ทีนี้คุณครูจะพานักเรียนอ่านแบบฝึกอ่านสระเอีย ทีนี้ อ่านเป็นคำ คำที่หนึ่งเดีย เอีย เอีย เลีย เยีย เลีย เปีย เตีย สอเอียเสียไหมเอกเสีย ทอเอียวอเทียวไหมเอกเที่ยว หอ ลอเอียวอ เหลียว หอโอมอ ผม ปอเอียเปีย ผมเปีย สี เสียหาย เสียงทาย เสียงดัง ข้าวเกรียบ คนเดียว ยอดเยี่ยม คุณครูขออีกหนึ่งรอบอ่ะบุญเอ้ย อ่านอีกหนึ่งรอบคำที่หนึ่ง เดีย เกีย เอีย เตีย เยีย เลีย เปีย เสีย เที่ยว เหลียว ผมเปีย เสียหาย เสียงทาย
เสียงดังข้าวเกลียบคนเดียวยอดเยี่ยม
อ่ะทีนี้คุณครูจะให้อ่านทีละคน อ่ะคำที่หนึ่งน้องเพชรค่ะ
จอเอียเจีย
จอเอียเจถูกต้องค่ะ
เสีย
เขี่ยถูกต้องค่ะ
เสีย อันนี้
อ
อ สระอี
อ
เอีย
ถูกต้องค่ะ อเอียเอีย
เตีย
เตียถูกต้องค่ะ ต่อไป คำนี้ครับ
ยอเอียเยีย
ไม้เอก
เยีย เรียเรีย
เลีย
เรียเรียเรีย บอ เอีย
ถูกต้องค่ะ
สอเอียเสียไม้เอกเสีย
ไม้เอกเสียค่ะ
ไม้เอกเสีย
โอเค ต่อไปสี อันนี้ครับ
เที่ยว
เที่ยว โอเคค่ะ คำนี้ค่ะ หอ รอ
ยอ
เอ่อ เอ อี ยอ คือสระ เอ อี ยอ คือสระ เอีย หอ รอ เอีย วอ เหลียว หอ โอ มอ
ผม
ปอ เอีย
เรียไหม
ผม
เปีย
เปีย
เสียหาย
เสียหาย สอ เอียงงอ ไม้ เอก เสียง
เสียงไทย
เสียงไทย
เสียงดัง
เสียงดัง โอเค ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ พอแล้ว